หัวข้อที่ สี่จุดสาม การ แสดงค่าตัวเก็บประจุโดยใช้รหัสตัวเลขนะครับ ก็นิยมใช้กับตัวเก็บประจุที่มีค่าต่ำๆนะครับ เช่น C แบบเซรามิกแบบไมล่านะครับ การแสดงค่าเขาก็จะแทนด้วยตัวเลขสามหลักนะครับ ก็จะมีตัวเลขตัวที่หนึ่งนะครับ และตัวที่สองเป็นตัวตั้งสองหลักเรียงกันนะครับ ส่วนตัวที่สามเป็นจำนวนเลขศูนย์ที่เติมต่อท้ายเข้าไปนะครับ เวลาอ่านเน้นนะครับ หน่วยต้องเป็นพิโกฟารัดนะครับ นะครับ ในส่วนของ แบบบอกโดยตรงนี่จะนิยมออกมาเป็นหน่วยไมโครฟารัดนะครับ นี่แตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เขียนว่า สี่เจ็ดสาม นะครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ด เติมศูนย์ต่อท้ายสามตัวนะครับ ดังนั้นอ่านได้เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน พิโกฟารัดนะครับสำหรับตัวเก็บประจุที่ค่าไม่เกิน หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดนะครับ เราก็นิยมใช้เลขแค่หนึ่งหรือสองตัวนะครับ ในการเขียนตรงๆไปเลยนะครับ ก็อ่านค่าได้เป็นหน่วยพิโกฟารัดนะครับ ตัวอย่างเช่นเขียนว่า สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ด พิโกฟารัดนะครับ เขียนว่า ห้า ก็ ห้า พิโกฟารัดไปเลยนะครับ บางครั้งอาจจะมีการแสดงค่าแรงดันไฟฟ้าใช้งานแล้วก็ค่า เปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของตัวเก็บประจุมาให้ด้วยนะครับนะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ตัวแรกก็จะเป็นแรงดันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะเราต้องสังเกตดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาวางยังไงนะครับนะ ดูตารางเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นตารางแสดงค่าแรงดัน ที่เราใช้ในการแสดงโค้ดตัวเก็บประจุนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ จี นะครับ ก็คือ สี่ โวลต์นะครับ หนึ่ง เอ สิบ โวลต์ หนึ่ง เอช ห้าสิบ โวลต์นะครับ สอง เอ หนึ่งร้อย โวลต์ ก็ดูไปเลยครับตามนี้นะครับก็จริงๆก็คงจำยากพอสมควรนะครับ เราก็ ดูตารางเทียบเอาแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้เขียนว่า บี หนึ่งศูนย์สาม เค นะครับ หมายความไหมครับก็คือนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับเป็นตัวตั้งนะครับนะ แล้วก็เติมศูนย์ต่อท้ายสามตัวนะครับนั้นก็จะเป็น สิบนะครับ เติมศูนย์อีกสามตัวนะครับ อ่านได้เป็น หนึ่งหมื่น พิโกฟารัดนะครับ หรือถ้าเราจะแปลงเป็นไมโครฟารัดนะครับ แปลงจาก พิโกเป็นไมโครนะครับ ให้หารล้านนะครับ ดังนั้นก็เอา หนึ่งหมื่น ตั้งนะครับ หารด้วย หนึ่งล้าน นะครับ ดังนั้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ หรือถ้าเราจะแปลงนะครับ เป็นนาโนฟารัดหารพันนะครับ หนึ่งหมื่น ตั้งนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน นั้นเท่ากับ สิบ นาโนฟารัดนะครับ K ตัวนี้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูครับ K นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวอักษร B นะครับก็แทน แรงดันไฟฟ้าที่ทนได้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้เขียนว่า สอง เอ ห้าศูนย์สาม เค นะครับ คืออะไรครับอ่า สอง เอ ตัวแรกเป็น แรงดันไฟฟ้าครับ อลองดูครับ สอง เอ คือเท่าไหร่นะครับ สอง เอ ก็คือหนึ่งร้อยโวลต์นะครับจริงๆ A เดียวคือ อ่าถ้าหนึ่งถ้า หนึ่ง เอ นะครับเป็นสิบโวลต์นะครับ สอง เอ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยโวลต์นะครับตรงนี้นะครับ อาจจะขอแก้นิดนึงนะครับอ่า สอง เอ นะครับ เท่ากับทนแรงดันได้หนึ่งร้อยโวลต์นะครับส่วนห้าศูนย์สามนะครับเท่ากับห้าสิบเติมศูนย์ต่อท้ายสามตัวนะครับก็คือ ห้าหมื่น พิโกฟารัดนะครับ แปลงเป็นไมโครก็เอาหนึ่งล้านหารนะครับได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไมโครฟารัดนะครับถ้าแปลงเป็นนาโนก็เอาพันหารนะครับเป็นห้าสิบนาโนฟารัดนะครับส่วน K ตัวสุดท้ายก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ K ตัวนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมี งานมอบหมายให้นะครับในส่วนของ งานมอบหมายนะครับก็จะ ให้อ่านค่านะครับของตัวเก็บประจุ ที่เป็นรหัสตัวเลขนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งค่าความจุก็คือ เอ่อ เอาหนึ่งศูนย์ สองตัวนี้มาตั้งแล้วก็เติมศูนย์ หนึ่งตัวนะครับดังนั้นตัวนี้จะอ่านได้เป็นหนึ่งร้อยนะครับสิบใส่ศูนย์ หนึ่งตัวเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยพิโกฟารัดนะครับถ้าเราจะแปลงเป็นนาโนฟารัดนะครับหาร หนึ่งพัน นะครับเอาค่าที่อ่านได้เนี่ยหาร หนึ่งพัน ก็จะเป็นหนึ่งร้อยตั้งหาร หนึ่งพัน นะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนฟารัดนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้หนึ่งร้อยพิโกฟารัดหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนฟารัดนะครับหรือถ้าจะเป็นไมโครเอาหนึ่งล้านหารนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยตั้งหารด้วยหนึ่งล้าน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ถ้าอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับไม่ได้อ่านว่าร้อยนะครับอ่านว่าสิบนะครับสิบพิโกฟารัดนะครับตัวนี้ ก็เท่ากับหนึ่งศูนย์แล้วก็ไม่ต้องเติมศูนย์นะครับก็คือสิบนั่นแหละครับ อันนี้ถ้าแปลงเป็นไมโครอาจจะยากเดี๋ยวลบออกแล้วกันนะครับเอาแค่เป็นพิโกก็พอกับนาโนนะครับ ตัวนี้นะครับรหัส หนึ่งศูนย์ห้า เจ นะครับลองดูว่า J คืออะไรนะครับหนึ่งศูนย์ห้านี่ค่าความจุแน่นอนนะครับก็คือสิบเติมศูนย์ ห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราแปลงเป็นพิโกนาโนไมโครส่งนะครับ J เป็นเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดนะครับก็ดูตารางเอาครับตัว J ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าแล้วก็ สี่ร้อยโวลต์นะครับ อ่าอันนี้ สองห้าสี่ เจ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับตัวนี้ ห้าหกสี่ เจ สี่ร้อยโวลต์นะครับอันนี้ สอง จี สี่เจ็ดสาม เจ นะครับ สอง จี นี่คือแรงดันนะครับลองดูครับ อ่า สอง จี อยู่ตรงไหน สอง จี ครับสี่ร้อยโวลต์นะครับตรงนี้ ครับ ก็ดูเอานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้ามาให้ครบตามคำถามนะครับ จะมีเพิ่มเติมนะครับนิดหนึ่งก็คืออยู่ในส่วนท้ายของเอกสารนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นตารางเทียบให้นะครับนะ ว่าอันนี้เป็นค่าตัวเก็บประจุนะครับพวกกลุ่ม ค่าต่ำๆนะครับที่หาได้ทั่วไปนะครับ รหัสลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งจนถึงแปดสองหนึ่งนะครับก็จะมีค่าเป็นพิโก้นาโนไมโครมิลลินะครับทำไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ลงท้ายด้วยสองนะครับหนึ่งศูนย์สองจนถึงแปดสองสองนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยสามครับหนึ่งศูนย์สามถึงแปดสองสามนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องการแปลงค่านะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยสี่นะครับตามนี้นะครับหนึ่งศูนย์สี่ถึงแปดสองสี่ ลองดูประกอบเอานะครับ